กรรมการเป่าเริ่มการแข่งขันนะครับระหว่างอบต.คูบีนะครับกับ ออกกลางไปนะครับอบต.คูบีกับฟีฟ่า เอฟ ซี นะครับ ก็เป็น ห้ามสไลด์จากด้านหลังนะครับห้ามเล่นจากด้านหลังนะครับเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เพื่อเป็นสนามสำหรับการพัฒนาฝีเท้านะครับของเยาวชนของเรานะครับ ก็สนามแห่งนี้นะครับก็เป็นการฝึกนะครับฝึกทักษะให้กับ ลูกๆหลานๆของเรานะครับในการ ใช้กีฬานะครับใช้กีฬา วันเสาร์วันอาทิตย์โอ้ลองซัดดูลูกนี้โอ้โห ออกข้างไปนิดเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับเราก็ ให้ลงกันได้ทุกทีมนะครับอ่าทุกทีมอ่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับเรื่องกีฬานะครับเราไม่มีแบ่ง อ่าแบ่งเพศว่าอย่างนั้นนะครับลูกนี้ เกือบไปนะครับ สำหรับฤดู ครั้งที่สองนะครับเราก็จะแบ่งเป็น ยู สิบ กับ ยู สิบสาม นะครับก็รับสมัครทั้งทีมในทีมนอกนะครับทีมในบ้านและก็ทีมนอกบ้านนะครับค่าสมัครก็หนึ่งร้อยบาทนะครับครั้งที่หนึ่งก็จะมีถ้วยรางวัลให้นะครับ แล้วก็ค่าสมัครเหล่านี้ก็จะเอาไป ทำรางวัลนะครับทำรางวัลพร้อมบวกให้อีกนะครับ โอ้โหลูกนี้เข้าไปแล้วนะครับก็เป็นอบต.คูวีนะครับก็เสียง เชียร์สนั่นหวั่นไหวนะครับ ก็เป็นอบต.คูบีนะครับที่ออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลองซัดดูบ้างลูกนี้นะครับติดอบต.คูบี รับไว้ได้นะครับพยายามต่อบอลกันขึ้นมานะครับ ฟุตบอลเราไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับเราเล่นกันเป็นทีมนะครับถือว่าความสัมพันธ์ในทีมนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามฝึกซ้อมให้กับลูกๆหลานๆของเรานะครับหลังจากเสร็จจากการเรียนนะครับเรียนภาคฟัดโดยเสร็จแล้วนะครับเรามาเสร็จแล้วนะครับเราก็มาช่วยกันเชียร์นะครับกับลูกๆหลานๆของเรามาเป็นกำลังใจให้นะครับก็ผัดกันรุก ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับลูกนี้ฟีไฟมีโอกาสมากโอ้โห นิดเดียว เกือบเข้าไปแล้วนะครับสำหรับฟีไฟ ก็บอกว่ามีโอกาสกันทั้งสองทีมนะครับผัดกันรุกผัดกันรับนะครับ ลูกก็ก้างไปนะครับ พยายามลากลากเลื้อยเลื้อยกันเข้าไปลองซัดดูลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับเบาไปหน่อยสำหรับอบต.คูบี กว้างยาวขึ้นไปนะครับ ปล่อยให้ออกหลังไปนะครับสำหรับอบต.คูบี นะครับสำหรับเทปการแข่งขันนะครับเราก็ไปดูได้นะครับใน Facebook นะครับ ส่วนรุ่นใหญ่นะครับก็มีทั้ง Facebook และก็ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าฟุตบอลนาในลีกนะครับ โดนผู้หญิงก็ยิงได้นะครับลูกนี้ ได้ประตูขึ้นมาเล่น ระวังเบาๆกันด้วยนะครับเบาๆกันด้วย โอ้โหลองกันดูนะครับก็มีการเปลี่ยนตัวกัน นะครับสำหรับฟีไฟ ระวังกันด้วยนะครับระวังฟาวกันด้วย โดนสกัดออก โอ้โหลบหลอกลูกนี้นะครับ ฟุตบอลนะครับก็ต้องเล่นกันหลายคนนะครับ ลูกนี้โอ้โหได้ประตูขึ้นมาชุดนะครับก็เป็นบอยสปอร์ตนะครับที่มา เป็นประตูให้นะครับให้กับทีมอบต.คูบีนะครับเนื่องจากว่ามากันสี่คนนะครับด้วยใจรักกีฬาฟุตบอลนะครับ ระวังฟาวกันด้วยนะครับระวังฟาวกันด้วย โอ้โหลูกนี้ ออกมาเซฟไว้ได้นะครับได้ประตูของฟรีไฟ ก็บอกแล้วไงลูกกลมๆนะครับ ส้มเล่นนะครับส้มเล่น โอ้โหลูกนี้มาไงครับโอ้โหติดนายประตูนะครับสำหรับอบต.คูบี ฟรีไฟลากขึ้นยาวขึ้นไปนะครับโดนสกัดออกข้างได้นะครับ ก็สนุกสนานนะครับสำหรับฟุตบอลเยาวชนนะครับ ลองส่องดูลูกนี้โอ้โหนายประตู super save ไว้ได้นะครับ ไม่ทันนะครับนายประตูออกมาเล่นได้นะครับสำหรับอบต.คูบี โอ้โหแล้วลูกนี้ติดอบต.คูบีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไงครับลูกนี้ ทันไม่ทันโอ้โหออกมา ส่งต่อให้เพื่อนว่าไงครับลูกนี้ส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เล่นดีจริงๆเอาสำหรับอบต.คูบีนะครับ เซฟไว้ได้นะครับฟรีไฟ ประตูรับอีกครั้งหนึ่งนะครับกว้างยาวขึ้นไปนะครับ พยายามอย่าเข้าจากด้านหลังนะครับอย่าเข้าจากด้านหลังมันอันตราย ฟรีไฟนะครับฟรีไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับกระชากลากเลื้อยลูกนี้โดนสกัดยัง ครองบอลยังได้อยู่นะครับลูกนี้เบอร์ยี่สิบสามว่าไงครับ ฟรีไฟอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ได้ประตูออกมาเซฟไว้ได้นะครับ ก็วัดกัน กองเชียร์นะครับขยับหน่อยนะครับขยับด้วยนะครับกองเชียร์ ส่งต่อให้เพื่อนเบอร์สิบเอ็ดนะครับเล่นกันเร็วนะครับลูกนี้ติดฟรีไฟ นะครับฟรีไฟสกัดมาได้นะครับ อบต.คูบี้นะครับรับไว้ได้นะครับฟรีไฟโยนยาวขึ้นไปนะครับ ลูก ฟรีไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกนี้โอ้โหซัดเข้าไปแล้วนะครับก็ตามมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ ก็ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับ ยังคงหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอบต.คูบีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นฝ่ายเกียร์ลูก ฟรีไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกนี้โอ้โหสลับนายประตูกันนะครับ อีกโอ้โห ชนเสานะครับลูกนี้ โยนขึ้นไปนะครับติดนะครับลูกนี้ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีก็เริ่มเริ่ม เร่งเกมกันหน่อย เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอบต.คูบีกระชากลากเลื้อยขึ้นมานะครับหลังขึ้นมาใหม่เบอร์สิบห้าว่าไงลูกนี้ชนหลังโอ้โห โอ้สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับนายประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับอบต.คูบีลังไม่พลาดนะครับลูกนี้ โอ้โห สุดใจกองเชียร์นะครับรักทีมไหนเชียร์ทีมนั้นนะครับ โอ้โห ล้มเองนะครับลงไปล้มเองนะครับลูกนี้อบต.คูบีครั้งโอ้โหล้มอีกแล้วไงครับ สิบแล้วเนาะแต่ว่านะ